สวัสดีครับใน 9PK Channel ผมวันนี้มาคุยกันเรื่องการรับมือกับลุงนายพิธีกัน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะฮะติดตามชมจากคลิปแรกถึงคลิปปัจจุบันนะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการรับมือกับคุณลุงนายพิธีกัน <laughs> คือคลิปนี้บอกก่อนนะฮะว่ามันเป็นทัศนคติส่วนตัวของผมมุมมองของผมและประสบการณ์ของผมดังนั้น สิ่งที่พูดในวันนี้มันไม่ใช่ว่าไปว่าเขาผิดหรือเขาถูกหรืออะไรอย่างนี้เพียงแต่ว่าในฐานะของช่างภาพเราเองเวลาออกงานเวลาเราเจอสถานการณ์แบบนี้เราจะรับมือกับเหตุการณ์อย่างนี้อย่างไรดังนั้นวันนี้ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังว่าถ้าเกิดสมมติเราเจอพิธีกรรมหรือพิธีการหรือนายพิธีหรือคุณลุงคุณป้าที่เป็นคนทำพิธีให้กับ งานแต่งแล้วมันเกิดปัญหาหน้างานอะไรแบบนี้เราจะรับมือกับสิ่งต่างเหล่านี้อย่างไรทั้งหมดที่พูดในวันนี้อาจจะไม่ได้ครบทุกเหตุการณ์นะฮะเพียงแต่ว่า มันเป็นการเล่าภาพรวมกว้างๆแล้วกันสำหรับใครที่เจอก็อยากให้ทำใจนิดนึงเวลาเราไปถ่ายงานแต่งอะครับโอเคเราเป็นช่างภาพหน้าที่ของเราคือเก็บบรรยากาศภาพโดยรวมเอาจริงๆนะในความรู้สึกผมนะหน้าที่ของเราจริงๆก็คือเก็บบรรยากาศโดยรวมไม่ว่าหน้างานมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่หน้าที่เราคือถ่ายภาพ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ ผมอะสไตล์ของผม ผมจะปั้นก็คือพยายามทำทุกอย่างให้มันอยู่ใน control ของเรา คือแน่นอนบางทีเราไปทำงานคนเดียวครับ บางบ้านบางสถานที่ไม่ได้จัดงานทุกครั้งบางครั้งบ้านนี้เพิ่งจะเคยจัดงานครั้งแรกดังนั้นโอเคบางทีเขาจับต้นชนปลายไม่ถูกภาพที่ได้มันจะ ไม่สวยเลยหรืออาจจะสวยน้อยเราสามารถช่วยให้เขาสวยกว่านั้นได้ดังนั้นในส่วนนี้ผมจะเข้าไปแทรกแซงบ้างไม่บางทีก็ 100% เลยล่ะบางทีแทรกแซงอะนะ หรือบางทีก็อาจจะแค่ 20-30 ขึ้นอยู่สถานที่นั้นๆอย่างเช่นในกรณีเป็นพวกงานเรือนไทยอย่างที่ผมไปถ่ายบ่อยๆงานเรือนไทย สถานที่จัดงานพวกนี้เขาจะมีนายพิธีมี organize คอย run เขาก็จะมี step ของเขาเราก็จะมีหน้าที่แค่ ปั้นในส่วนของอย่างเช่นตอนไปรับตัวบ่าวสาวตอนที่เขากำลังจะกราบกันตอนที่กำลังตอนสวมแหวนอะไรแบบนี้ในส่วนนั้นก็คือเราจะแทรกแซงบ้างแต่ว่าโดยรวมภาพรวมแล้วอ่ะพิธีกรรมทั้งหมดอ่ะ ทาง organize กับนายพิธีจะเป็นคน run อะไรที่เราเติมเราก็จะเติมเข้าไปอะไรประมาณนั้นฮะในส่วนของที่มันเป็นสถานที่ที่มัน จัดไว้โดยเฉพาะอะเนาะที่มีแบบมืออาชีพโดยเฉพาะดูแลแต่ทีนี้กรณีที่เราไปถ่ายตามบ้านๆนะฮะผมขอเรียกว่านายพิธีเจ้าถิ่น <laughs> บางทีคุณลุงคุณป้าท่านไม่ได้ทำทุกวันและสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอก นายพิธีเหมือนกันนะว่า อยากจะบอกว่าช่างภาพเองอะครับ อาจจะไม่ได้อยู่ในสายงานนายพิธีโฆษกหรอกแต่ด้วยความที่เขาเป็นช่างภาพเขาไปเห็นมาแล้วทั่วประเทศ ผมก็เชื่อว่าโอเคทางใต้ผมอาจจะยังไม่เคยลงอ่ะแต่ผมก็เชื่อว่าเหนืออีสานกลางเมืองกาญทางลาดลีทางสมุทรสาครทางพิจิตรแต่ละที่มีกลิ่นอายคนละแบบอย่างชัยภูมิอย่างเงี้ยอ่ะหรือบางทีเจอชัยภูมิมาปะทะกับพิจิตรอย่างเงี้ยอ่ะมันก็จะคนละรูปแบบเลยนะ อย่างพังชลบุรีอย่างเงี้ยอาจจะมีไหว้ผีปัญหาที่เจอบ่อยที่สุดคือจะไหว้ผีก่อนรับตัวหรือจะรับตัวก่อนไหว้ผีหรือจะสวมแหวนก่อนไหว้ผีหรือไหว้ผีก่อนสวมแหวนเจอประจำ <laughs> อันเนี้ยเจอบ่อยบางครั้งอะครับอยากให้นายพิธีหรือบ่าวสาวอะ ฟังช่างภาพบ้าง บอกให้คุณลุงเขาคุณป้าว่าฟังช่างภาพเพราะว่าช่างภาพเองก็ไปเจอประสบการณ์ทั่วประเทศมาเยอะ บางทีนายพิธีพื้นที่ก็คืออยู่ในพื้นที่ตัวเองผมเข้าใจนะเขาจะมีขนบธรรมเนียมประเพณีในพื้นที่ท้องถิ่นของเขา แต่ว่า บางครั้งมันก็ต้องทำงานร่วมกันน่ะดังนั้นบางทีฟังช่างภาพบ้าง บางทีอาจจะเป็นช่างภาพขอจัดมุมกล้องนิดนึงคุณลุงก็ทำพิธีไปผมขอจัดมุมกล้องนิดนึงได้ไหมฮะครึ่งๆอะไรเนี้ยได้ทีนี้เวลาเราถ่ายงานเนี่ยครับแล้วเราเจอเหตุการณ์ต่อไปนี้เราจะรับมืออย่างไรบ้างอยากให้ตั้งทัศนคติอย่างหนึ่งก่อน คุณลุงที่เป็นนายพิธีอะครับ เราเก็บเขาได้นะ ติดเขาอะยังดีกว่าติดทีมงานเรานะในความเห็นผมนะ สมมุติวันนี้ผมออกทีมกัน2คน ผมเป็นวิดีโอ เจ้าอาร์ตเป็นภาพนิ่งหรือ3คนผมเป็นวิดีโอเจ้าอาร์ตจะต้องเป็นภาพนิ่งหรือพี่นพเป็นภาพนิ่งกับเจ้าอาร์ตหรือพี่นพกับเจ้าต้องเป็นภาพนิ่งอะไรเงี้ยแล้วแต่ในภาพนิ่งไม่ควรมีผม ในภาพนิ่งไม่ควรมีต้องมีอาร์ตหรือมีใครที่เป็นทีมงานแม้แต่วิดีโอเองก็ไม่ควรมีแต่ว่าบางครั้งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องจำเป็นจะต้องมีก็ต้องมีบ้างแต่พยายามมีให้น้อยที่สุดนั่นคือทัศนคติของผมนะผมคิดอย่างนี้นะแต่ว่าลุงที่เป็นนายพิธีอะครับมีเขาได้นะวันหนึ่งเวลาเราคุยกันวันนั้นใครนะเป็นนายพิธีอ่ะบ่าวสาวคุยกันหรือญาติเราคุยกันก็ตาคนนี้ไง เนี่ยแกเป็นอ่ะมันก็จะมีรูปของแกขึ้นมาแต่ทีเนี้ยผมเข้าใจว่าบางครั้งคุณอยากได้รูปบ่าวสาวสวยๆอันนี้เข้าใจ เราก็สามารถคุยกับเขาได้ คุณลุงครับขออนุญาตถอยหลังนิดนึงได้ไหมคุณลุงเดี๋ยวผมจะเข้าตรงนี้คุณลุงขยับทางขวาได้ไหมฮะอะไรแบบเนี้ยคุยกับเขาได้ขอได้ขอดีๆพูดกับเขาดีๆถ้าเขาไม่ดีหรือเขาถ้าเราดูแล้วเราถ้าเราเหวี่ยงกับเขาอ่ะ คือคุณอย่าลืมนะว่าเราไม่รู้หรอกว่าเขากับบ่าวสาวอ่ะสนิทสนมแค่ไหนเขากับญาติเขากับพ่อกับแม่กับตากับยายของญาติของบ่าวสาวเขาสนิทกันแค่ไหนเราไม่รู้ ดังนั้นเราต้องทำดีกับเขาไว้ก่อนคุณลุงครับคุณป้าครับขยับตรงนี้หน่อยได้ไหมสะดวกไหมเอ่ยถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรคุณลุงคุณป้านั่ง ก็พยายามทำให้บ่าวสาวได้ยินว่าเราขอแล้วแล้วมันขอไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพิธีกรรมเขาจะมีสลับบ้างผิดบ้างไม่เป็นไรเราดูก่อน เราดูจังหวะก่อนเราอย่าเพิ่งไปแทรกแซงหน้าที่เราคือช่างภาพเราไม่ใช่คนทำพิธีเมื่อก่อนผมยอมรับนะผมจะแทรกแซงตลอดเลยแต่หลังๆมาผมจะไม่แทรกแซงแล้วผมจะปล่อยให้แกโฟล์ไปก่อนและอะไรที่ผมขอได้อย่างเช่นสมมุติว่าตอนที่กำลังจะสวมแหวนนะครับเขานั่งกันเป็นครึ่งวงกลมเลยเป็นครึ่งวงกลมเลยบางทีก็นั่งล้อมกันเลยเป็นวงกลมเลยผมก็จะถามว่า คุณลุงครับ ไม่ทราบว่าตามประเพณีคุณลุงเนี่ยจะต้องนั่งเป็นลักษณะอย่างนี้หรือเปล่าครับถ้าสมมติผมอยากจะให้นั่งกันตรงๆหันหน้ามาข้างนอกอย่างนี้ได้ไหมครับเพราะว่ามีสื่อมวลชนเพียบเลยที่ถือมือถือรออยู่อยากถ่ายได้อยากได้รูปอยากได้ภาพในส่วนนี้คุณลุงสามารถให้ผมนั่งอย่างนี้ได้ไหมครับถ้าคุณลุงว่าไม่ได้ไม่เป็นไรเราพูดกับเขาแบบนี้ครับถ้าเขาว่าได้ก็ได้ถ้าว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้แต่อย่าลืมบ่าวสาวได้ยินแล้วว่าเราขอ ญาติญาติได้ยินแล้วว่าเราขอ ภาพออกมามันก็เป็นไปอย่างที่ ความต้องการของเขามันก็มีบางจังหวะที่แบบว่าผมก็อาจจะพูดด้วย ความรู้สึกบางอย่างที่อยากจะสื่อกับท่านท่านทั้งหลายอย่างเช่นบางจังหวะ ที่ผมกำลังเล่นกับตอนที่บ่าวสาวกำลังสวมแหวนกำลังก้มกราบหรืออะไรพวกนี้อาจจะมีเสียงแว่วๆว่าพอแล้วแค่นี้แหละรีบๆอะไรมานี่หรืออะไรที่มันเป็นความรู้สึกว่าจบแล้วพอแล้วได้แล้วอย่าไปเล่นมากอะไรแบบนี้บางทีผมก็อาจจะหันมายกมือไหว้ขออนุญาตนะครับให้เขามีภาพนิดนึงเพราะว่าวันนี้เป็นวันสำคัญเนาะถ้ามันผ่านตรงนี้ไปแล้วไม่สามารถกลับมาเก็บภาพได้ผมขออีก5นาทีนะครับคุณป้าอะไรแบบนี้หันไปยกมือไหว้มือเนี่ยครับสองมือพนมเนี่ยง่ายที่สุดดีที่สุดในการรับมือกับบุคคลเหล่านี้ผมเคยเจอที่หนักหนาที่สุดก็คือผมกำลังบีฟบ่าวสาวอยู่ว่าเดี๋ยวพอตอนนั้นมาอย่างนี้นะครับเราจะหันมามองอย่างนี้นะอะไรแบบนี้เรากำลังบีฟมุมกล้องกันอยู่แต่ว่าอยู่ๆคุณลุงก็มาถึงปุ๊บถามว่าจะเชื่อใครจะเชื่อช่างภาพหรือเชื่อฉันถ้าเชื่อช่างภาพก็ทำตามช่างภาพไปฉันจะกลับอะไรประมาณนี้ซึ่งผมก็แบบ ไม่ใช่ลุง ผมกำลังบีบมุมกล้องว่าเดี๋ยวถ้าลุงมาแบบนี้จะหันหน้าทางไหนถ่ายยังไงนั่งเฉียงแบบไหนเวลาจะจุดธูปจุดเทียนจุดยังไงอะไรแบบนี้เราอะอธิบายเพราะว่าเราต้องเป็นคนเปิดมุมกล้องแต่ อ่ะเมื่อเราเจอเคสแบบนี้เราก็ไม่เป็นไรเราปล่อยเราอธิบายบ่าวสาวว่าบ่าวสาวครับผมก็คงทำตามหน้าที่ของผมเท่าที่ผมจะทำได้นะเพราะว่าผมไม่อยากให้ มูดของงานมันเสียอะไรแบบนี้แต่เราก็จะคอยเรียกแหละคุณลุงหันทางนี้ได้ไหมฮะคุณลุงนี้ได้ไหมฮะอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีบ่าวสาวเข้าใจ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับของช่างภาพนะสำหรับผมนะ ทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเข้าใจว่าเราได้พยายามแล้วเราลองแล้วเราทำแล้วไอการที่ไปยืนหน้าบึ้งตึงไม่พอใจที่ลุงเข้ามาเกะกะหรือไปต่อว่าลุงหรือไปตำหนิลุง แล้วมาหงุดหงิดอะไรเงี้ย อันเนี้ยผมอยากจะบอกว่าพยายามยกมันออกอย่าไปใส่ใจมันครับแกคือหนึ่งใน งานของเขาหน้าที่เราคือเก็บภาพแกด้วยนะ <laughs> จริงๆแล้วอ่ะทีนี้มันมีอยู่หลายๆครั้งที่ผมเวลาไปทำงานแล้วเจอสถานการณ์อย่างนี้วิธีการผมเข้าใจเลยนะที่ทางศาสนาคริสต์เขาบอกว่า ถ้าเขาตบแก้มซ้ายแล้วยื่นแก้มขวาให้ตบอีกข้างหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยที่ผมเคยฟังจากในหนังอะนะ ผมเข้าใจก็ตอนที่ผมเป็นช่างภาพนี่แหละ สมมุติว่ามีคุณลุงท่านนี้เขาเป็นนายพิธีหรือเป็นเฒ่าแก่อะไรก็แล้วแต่แล้วเขา เรารู้แล้วล่ะว่าเขาต้องเป็นคนรันเราคุยกับเขาด้วยความนอบน้อมคุยกันไปคุณลุงครับขยับได้ไหมอะไรมาเนี้ยแล้วช่วงไหนที่เราสามารถเล่นกับแกได้ ลุงครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปลุงหน่อยเอ้ยลุงกับป้าชิดๆกันหน่อยป้ายิ้มหน่อย mini heart หน่อยครับลุง แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวจากที่ลุงไม่โอเคกับเรา ลุงจะโอเคกับเราทันทีจากที่ป้าไม่โอเคกับเราป้าจะโอเคกับเราทันทีมันเหมือนเป็นการทลายกำแพงซึ่งกันและกัน ลุงก็อาจจะเคยเจอช่างภาพที่ไปดุแกไปว่าแกซึ่งแกพูดกับผมจริงๆนะ ไอ้หนุ่มถ่ายรูปดีจริงๆใจเย็น ลุงเคยเจอมีแต่เขามาไล่ลุงให้ไปไกลๆอะไรแบบเนี้ยเราก็เข้าใจนะว่าจริงๆถามว่าลุงเกะกะไหมลุงเกะกะแต่ถ้าเรามองในมุมว่าแกคือส่วนหนึ่งของงานแกคือส่วนหนึ่งของงานครับแกก็คือคนคนหนึ่งที่คอยอยู่ในพิธีกรรมเราก็ต้องเก็บภาพแกเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีรูปแกเลยมันก็ไม่ใช่ ในส่วนนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงสุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือภาพลักษณ์ของตัวเราเองในการถ่ายงานเรามีหน้าที่เล่าเรื่องราว ในงานนั้นๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยที่มีใครเป็นนายพิธีกับข้าวในวันนั้นมีอะไรโต๊ะจีนเสิร์ฟอะไรถวายพระอะไรบ้างถ้าเก็บได้ผมเก็บหมดเลยนะ ในครัวเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะมาถึงปุ๊บนี่ผมไปในครัวก่อนเลยฮะมุมหากินไม่ใช่ไปหาข้าวกินนะไปถ่ายแม่ครัวเพราะว่าอย่าลืมว่าแม่ครัวบางทีก็ญาติกัน หลายๆบ้านเขาระดมทุนระดมช่วยกันมาอะไรแบบนี้เราก็ต้องไปเก็บบรรยากาศเล่นกับเขาเล่นกับทุกคน พอขากลับเดี๋ยวก็มีกับข้าวติดมือมาให้ถ้าเราไป entertain เขาดีอะไรประมาณนี้ฮะนั่นคือลักษณะการถ่ายงานแบบบ้านๆนะแล้วก็วิธีการรับมือกับนายพิธีคุณป้าคุณลุงเฒ่าแก่อะไรประมาณนี้ ก็ฝากเอาไว้ครับสนุกกับการถ่ายอย่าไปซีเรียสกับเขาแต่พยายามเข้าหาเขา ถ้าเราดีกับเขาเดี๋ยวเขาดีกับเรา เข้าหาเขาบอกเขาคุยกับเขาคุณลุงมีอะไรให้ผมช่วยไหมคุณลุงบอกได้นะเพราะว่า บางทีผมไปหลายๆที่ผมมีอะไรก็คุยกันเข้าไปโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะฮะ Viltrox นะฮะตัว EF M2 เวอร์ชัน2อีก2 Mark 2อีกอ่ะประมาณนั้นเป็น Speed Booster นะฮะเป็นอะแดปเตอร์ที่แปลงจากเมาส์ Canon ไปใส่กับกล้องตัวเจ้าตัว GH5 Mark II ได้ ว่ามันเป็นยังไงบ้างซึ่งวิดีโอตอนนี้เราใช้ GH5 Mark II ถ่ายแล้วก็เลนส์ที่ใช้เป็นเลนส์ Sigma 24-35 f2 แต่ว่ามัน Speed Booster ไงมันสามารถเปลี่ยนเป็น 1.4 ได้แล้วเดี๋ยวก็จะเอาเจ้าตัวนี้ไปถ่ายภาพนิ่งด้วยว่าสิ่งที่ได้มันเป็นยังไงบ้างนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันสำหรับเจ้ารีวิวตัวนี้นะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ตามรับชมครับบ๊ายบายไปแล้วปิ้ว
雲かき分けた先、夏はどこかで待っている。せーので追いかけっこゲームオーバーだ。この世界は飛び込め海の色を変えろ。泣くな私の夏空。